Ford Ranger Open Cab 2.0 Turbo เกียร์ธรรมดาปี 2023 โปรโมชั่นของเราที่ 449,000 บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ cab เปิดได้ยกสูงสภาพสวยมากๆ มือแรกไมล์แท้วิ่ง 19,000 กิโลเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 นะคะ ดีเซลเทอร์โบสวยจัดค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยส่งเดือนละ 8,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยมีบันไดข้างพร้อมเลยค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction จอ Android จอยาวค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีเต็มเลยค่ะ สวยจัดสวยจริง สะดวกสบายในการขึ้นลงด้วย cab เปิดได้ค่ะ กระบะหลังกว้างมากเลยค่ะ ขนของได้เยอะค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ